เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการหมอเทวดานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาผ่าตัดคนไข้กันนะครับ ซึ่งคนไข้รายแรกของผมนี่ อ๋อ เขาชื่อบ๊อบครับ แล้วเขาต้องมาเหมือนจะเป็นการผ่าตัดหัวใจนะครับ นี่ไงรูปหัวใจ บ๊อบผมสัญญาว่าผมจะดูแลรักษาคุณให้อย่างดีที่สุด เพราะว่าคุณเป็นคนไข้รายแรกของผม เปิดมาสิบกว่าปีไม่เคยมีคนไข้เลย ประวัติรักษานี่บอกเลยว่า ตาย ตายทุกรายนะครับ ไม่เคยหายเลยสักคน บ๊อบ ตื่น ไอ้บ๊อบ ตื่น บ๊อบคุณต้องตื่นมาคุยกับผม บ๊อบ ถ้าคุณไม่ตื่นมาผมจะผ่าตัดให้คุณแล้วนะ คุณตื่นมายกเลิกสัญญาได้นะบ๊อบนะ บ๊อบคุณต้องรู้จักสิ่งนี้ สิ่งนี้คือการชูสามนิ้วนะบ๊อบ แบบเดี๋ยวสามนิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสามนิ้วยังไงวะเนี่ย นี่สิ่งนี้คือการชูสามนิ้วนะบ๊อบนะ <laughs> I love you นะบ๊อบนะ นอกจากจะ I love you แล้วมันยังสามารถเป็นอีกอย่างหนึ่งได้นะครับ <laughs> มันเป็น มันเป็นแบบนี้ได้ ไม่นะบ๊อบ บ๊อบคุณเอาไปเลย ผมให้คุณ ผมรู้ว่าคุณต้องชอบแน่ๆ โอเคครับเรา ขั้นแรกเราน่าจะต้องเอาผ้าออก เอาผ้าออก เอาออกอือ มือหมอมึงเป็นไรเนี่ยมึงเอาผ้าออกไม่ได้ เอาออก เอาออกไปเออ นั่นแหละ เรียบร้อยครับ จากนั้นเรา เหมือนว่าเราจะต้องหาอะไรมาทุบซี่โครงนะครับ แต่ผ้ามึงติด มันมีอะไรมาทุบซี่โครงบ้างวะเนี่ย มือมึงเป็นไรหมอ หมอ หมอมึงจะทำ I love you ทำไมหาของนี่ไง เจอแล้ว นาฬิกาแม่งหลุดอย่างง่ายเลยครับ ตรงนี้มีค้อนเราต้องหยิบ แล้วมันหยิบ มันหยิบไม่ได้ หมอมึงหยิบค้อน ไอ้หมอมึงหยิบค้อนดีๆไม่เป็นเลยไงวะเนี่ย หยิบ เออได้มาแล้ว เดี๋ยวค้อน ในเมื่อเราหยิบค้อนไม่ได้ เพราะงั้นเราต้องเปลี่ยนเครื่องมือครับ เราเอาไอ้ตัวนี้เลยดีกว่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เจียระไนกระดูก <laughs> คำศัพท์มึงสแวกแกกมากที่เจียระไนกระดูก เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ตัดกระดูกปะ น่าจะใช่ครับ เราต้องหยิบ <laughs> แล้วเอาผมโดนอะไรอ่ะ เอาละชิมหาแล้วไงกูเมา เฮียตรงนี้มีหัวใจบ๊อบ บ๊อบผมเมาคุณทำอะไรกับผมวะเนี่ย ไอ้บ๊อบแม่งเอ้ยบ๊อบผมไม่ไหวแล้ว ผมเมาอะไรไม่รู้ บ๊อบคุณเอากัญชามาใส่ให้ผมเลยเนี่ย โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูรีแม่งเลย <laughs> เรามาเจอกันอีกรอบแล้วนะบ๊อบ ผมสัญญาว่าครั้งนี้ผมจะช่วยคุณอย่างสู้ๆมากๆ <laughs> เราต้องเอาออกครับ เอาออก หมอมือ เออ มันติดอ่ะ มันติดจออ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวพยาบาลมองไม่เห็นจอมอนิเตอร์ ว่าแต่โรงพยาบาลกูมีพยาบาลไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีครับ อุปกรณ์อย่างเถื่อน เราต้องหยิบค้อน หยิบค้อน หยิบ มันติดแก้วน้ำหยิบไม่ได้กูปัดทิ้งไหมหมอ จับค้อน ไอหมอมือมึงเป็นอะไรเนี่ยสันนิบาตแดกมือเลยไงวะเนี่ย หมอมึงจับคอนไม่เป็นเลยไงวะมึงจะจีบคอนทำมะเขืออะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือมือกูติดเดี๋ยวโอ้ โอ้ my god มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยบ๊อบ ผมจะฉีดยานี้ให้กับคุณยานี้มันมีฤทธิ์รุนแรงมากมันทำให้ผมแทบพีกัญชาเพราะงั้นผมจะฉีดเข้าที่หน้าผมจะฉีดเข้าที่หน้ามึงเลยบ๊อบนะบ๊อบนะกูฉีดเข้าที่หน้ามึงกด จิ้มลงไป เย้ยบ๊อบ เลือดหยุดไหลเลยครับ แต่เลือดหยุด <laughs> เลือดหยุดไหลแต่โอ้โหมันพุ่ง เลือดในจอหยุดไหลครับแต่เลือดไอ้บ๊อบแม่งพุ่งจ้ะโอ้หยุดแล้วหยุดแล้ว บ๊อบ หัวใจคุณอยู่นี่แล้วไง บ๊อบผมจะเปลี่ยนหัวใจให้คุณแต่ปอดของคุณมันบ๊อบหัวใจมึงปิวไปนู่นแล้ว งานยากกูแล้วไงหัวใจ บ๊อบไอ้ปอดมึงมันจะแข็งไปไหนวะเนี่ยบ๊อบ บ๊อบกูไม่อยากรีใหม่บ๊อบเราเจอกันรอบที่สามแล้วนะบ๊อบนะ จะกี่รอบกี่รอบบ๊อบก็มาเปลี่ยนที่โรงพยาบาลผมครับหัวใจเนี่ยไม่ไปเปลี่ยนที่อื่นสักทีเพราะงั้นผมสัญญาว่าผมจะช่วยเหลือบ๊อบอย่างสู้ๆนะนะครับ <laughs> โอเคบ๊อบเราปิดหน้าไว้ดีกว่านะเพราะว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้มันจะโหดร้ายทารุณมากๆเราต้องค่อยๆครับเราต้องค่อยๆหยิบค้อนขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวจะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดโอ้โหมีดมีดบาดมือหมอเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ค้อนไอ้บ๊อบค้อนบินได้บ๊อบโอ้โห อะไรวะเนี่ยค้อนบินไปแล้วเราทำไงอะมันผ่าไม่ได้บ๊อบ โอ้ my god เราต้องใช้ที่เจียระไนที่เจียระไนกระดูกครับ <laughs> ที่เจียระไนกระดูกเอามา เอามาโอ้ยอะไรวะเนี่ยหยิบยากหยิบเย็นเราต้องปัดกระดูกที่มันตั้งชูชั้นออกนะครับปัดปัด <laughs> ปัด หมอมึงจะจีบค้อนทำไมเนี่ยหมอมึงกำค้อนดีๆไม่ได้เหรอนะโอ้โหนิ้วกลางโผล่นะหมอนะ <laughs> บ๊อบเอ้ยมารักษาที่ไหนไม่มามารักษาที่นี่ออกเยอะตีตีออกให้หมดตีออกให้หมดนี่เรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งแม่งเลยครับไม่จำเป็นแล้วจากนั้นเราต้องเอาเข็มฉีดยานะมาห้ามเลือดบ๊อบนะครับเข็มฉีดยากูไม่เอาแก้วน้ำเอา <laughs> เอาเข็มฉีดยาเอามานี่เข็มฉีดยาเขียวๆเนี่ยเอามาห้ามเลือด เร็ว หยิบเออนั่นแหละฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปเรียบร้อยบ๊อบเลือดหยุดไหลแล้วครับหยุดเออนั่นแหละจากนั้นเราจะทำการคว้านเอาปอดบ๊อบออกมานะครับ เราจะเอาไปขายให้องค์กรใต้ดินนะครับ เราจะเอาไปขายให้กับชายชุดดำ เพราะงั้นบ๊อบ ปอดของนายขอฉันนะ โชก้าลูนวอลลี่ลูนปอดของเธอขอฉันนะดึงมา ดึงมาเอ้ยโอ้โหออกแล้วครับปอดบ๊อบข้างหนึ่งบ๊อบกูฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอา เราเห็นหัวใจบ๊อบแล้วครับแต่มันยังเหลือปอดอีกข้างหนึ่งทำไงดีอะ มันต้องใช้ที่เจียระไนกระดูกมาตัดออกแน่ๆครับดูจากทรงมันหยิบไม่ได้ <laughs> มันหยิบไม่ได้โอ้โหหัวใจอยู่ข้างหน้าแล้วอะไรวะเนี่ยเอามาตัดกระดูกตัดหยิบขึ้นมาเยอะเดี๋ยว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 ที่เจียระไนกระดูกมันจะผ่ามือหมอขาดแล้วจ้ะอย่าตกอย่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบเกือบแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กูจะเอาตัวกูรอดไหมเนี่ยบ๊อบอย่าว่าแต่บ๊อบเลยหมอก็เอาตัวหมอไม่รอด แป๊บนึงนะบ๊อบนะ หมอจะผ่าให้หมอจะเจียระไนให้โอ้มือมือหมอมันอยู่ไม่นิ่งสันนิบาตแดกมือใจเย็นใจเย็นหมอหมอมึงใจเย็นนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆค่อยๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำไมกระดูกข้างเดียวมันบังคับยากจังวะเนี่ย โอ้ยหมอมึงมือเป็นอะไรโอ้เดี๋ยวบ๊อบบ๊อบใจเย็นบ๊อบบ๊อบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกเอาออกหมอหมอมึงจะฆ่าคนไข้อย่างนี้ไม่ได้ไอ้บ๊อบมึงจะตายแล้วมึงตื่นบ๊อบ ไอ้บ๊อบเดี๋ยวเดี๋ยวกูโอ้กูมาผ่าหัวใจไม่ได้มากันคิวนะบ๊อบบ๊อบไอ้บ๊อบกูจะตายอ่า ไม่นะบ๊อบ